ตรงนี้ก็ ป้าก็กำลังจะมาตัดแต่งกิ่งนะคะ กุหลาบ ที่เราปลูกเอาไว้ มันโรยแล้วนะคะสำหรับ ดอกกุหลาบที่นี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อดอกโรยไป แบบนี้ป้าก็ต้องตัดแต่งออกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะโรยหมดแล้วค่ะ ตรงไหนอะกล้องไปที่ไหนที่จะเห็น ตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหม อันนี้นะคะ ป้าก็จะตัดออกนะคะ อุ้ยถ่ายเองไม่มีใครถ่ายให้จ้า ป้าก็เลยต้องถ่ายเอง ตัดแต่งเองนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือ ดอกเก่า ตัดออกทิ้งไปนะคะ ตัดแต่งใหม่เพื่อที่เขาจะได้เกิดดอกใหม่นะคะ อันนี้มันหักแล้วเขามัดเอาไว้เท่านั้นเองนะเนี่ย เป็นที่ขายนะคะ นี่เป็นดอกเก่าตัดไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะตัด ใต้ของที่เขามัดเอาไว้ครั้งแรกออกเลยนะคะ ก็จะออกจากไม้เลย ออกจากไม้ค้ำยันที่เขา ทำเอาไว้นะคะ แต่อันนี้มันก็ เป็นต้นเก่านะ ต้นเก่าป้าจะทำยังไงดีว่า ตัดแต่งเลยดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นกิ่งเก่านะคะ มันสูง นี่ ป้าตัดออกเลยดีกว่านะคะ ตัดออกให้มันแตกกิ่งใหม่ แล้วก็แตก ยอดใหม่ดอกใหม่เลยดีกว่านะคะ เนี่ยอันเก่านะเป็นต้นเก่า ที่อยู่ตรงนี้แล้วป้าก็เอามาปลูกเสริมนะคะวันนั้นคุณลุง ปลูกให้นะคะ อันนี้ต้นตีนเป็ดน้ำมันเกิดมาเอาออกไปเลยมันกีดขวางนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นกิ่งของต้นเก่านะคะ ต้นเดิม ป้าก็จะตัดออกเลย เขาเอามัดไว้ป้าก็จะตัด ข้างล่างเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาที่มัดออกนะคะ แต่ว่าต้องตัดให้เหนือ ตาไม้นะคะ เนี่ย ต้องตัดให้เหนือตานะคะ เพื่อที่ยอดจะได้ออกได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะตัดใต้กิ่งใต้ที่มัดนะคะ แต่ป้าก็ต้องตัดเหนือตา เพื่อที่จะให้ยอดนี้เกิดได้นั่นเองนะคะ มาจากทำ ภารกิจนะคะ ที่กรมนะคะ มาตรงนี้ นี้ป้าก็จะตัดแต่งกิ่งกุหลาบนี้เสร็จ แล้วก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ <coughs> งานเล็กๆที่มันเป็นงานละเอียดถ้าใส่ถุงมือมันก็จะเกี่ยวนะคะ มันก็ไม่ถนัดป้าก็เสียสละ เอาให้มือมันตากแดดหน่อยก็ดี วัตถุประสงค์อีกอันนึงก็คืออยากจะตากแดด ฆ่าเชื้อโรค <coughs> พูดบ่อยจังเลยคำนี้ ก็นั่นน่ะสิมันแบ่งปันนะคะ แบ่งปัน มันจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ขนาดเราซักเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เสร็จแล้วเราซักเรายังเอามาตากแดดเลยนะคะ เรายังมาตากแดดเพื่อให้มันฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะ อันนี้ป้าก็มาทำงานตากแดดกลางแจ้งฆ่าเชื้อโรคเหมือนกันแหละนะคะ ป้าก็เลยไม่เซฟนะคะ ไม่ใส่ถุงมือ ไม่ใส่หมวกอีโม่งนะคะ ไม่ใส่หมวกโม่งนะคะ เพื่อที่มันจะได้โดนแดดบ้างอะไรบ้าง แต่หน้าก็จะดำปิดปีนะคะ ไม่เป็นไร หน้าดำก็ไม่เป็นไร ขอให้โรคภัยมันตายไปหมดนะคะ มันห่างไกลจากเราไปเนาะ นี่ ตัดออกแล้วนะคะ สวยงามแล้ว กิ่งเก่าไม่มีแล้วนะคะ ตัดออก ดอกเก่าออกเพื่อ ความสวยงาม แล้วก็จะได้ ยอดใหม่แตกออกมา ได้ยอดใหม่แตกออกมา แล้วก็ดอกใหม่พร้อมที่จะเกิดบานที่นี่ด้วยนะคะ แต่ถ้าเราไม่แต่งออกบางที มันก็จะตายนะคะ ตายลงไปเรื่อยๆ แล้วก็หมดไป แล้วก็ต้องปลูกใหม่สิคะ แต่ตอนนี้ป้าจะพยายามที่จะ บำรุงตัดแต่งเพื่อที่จะไม่ต้องปลูกใหม่บ่อยๆนะคะ ถ้าปลูกใหม่บ่อยๆ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ จ่ายตังค์บ่อยๆค่ะ จ่ายตังค์ซื้อต้นพันธุ์บ่อยๆด้วยนะคะ ถ้าปล่อยให้ตายนะคะ นี่ โอ้โห เริ่มสวยงามแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการแต่งกิ่งกุหลาบนะคะ แล้วก็มีด้านนี้นิดหน่อยอีกนะคะ มีด้านนี้นิดหน่อย เดี๋ยวป้าก็แต่งข้างนี้ต่อนะคะ